ในกรณีที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบต.หรือสมาชิกสภาอบต.เนี่ย ขณะที่เราไปเดินหาเสียงอยู่นั้นนะครับ ปรากฏว่ามีที่ ประชาชนที่เขาชื่นชอบในตัวเรานะครับ เขามาเดินช่วยหาเสียง ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องปฏิบัติอย่างไร ตามระเบียบ ว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ กรณีที่เราจะให้บุคคลใดไปช่วยหาเสียง ผู้สมัครจะต้องแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก่อน ว่าจะให้ใครไปเป็นผู้ช่วยหาเสียง แจ้งแล้วจึงจะดำเนินการให้ไปช่วยหาเสียงได้ ทีนี้บางทีเราไปเดินหาเสียงตามหมู่บ้านอาจจะมีบุคคลที่เขาชื่นชอบในตัวเรา มาเดินช่วยหาเสียงในหมู่บ้านด้วยเนี่ย ตรงนี้เราต้องทำอย่างไร ตามระเบียบข้อ 16 กำหนดว่าในกรณีบุคคลใดซึ่งมิใช่ผู้ช่วยหาเสียงของผู้สมัคร เข้ามาช่วยเหลือเราในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยให้ผู้สมัครแจ้งเหตุการณ์นั้นให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบโดยเร็วนะครับ ตรงนี้ว่าท่านมีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยท่านไม่ได้จ้างเขามาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเข้ามาช่วยหาเสียงเองในขณะในวันนั้นอาจจะเป็นในวันนั้นที่ท่านไปหาเสียง ท่านจะต้องรีบแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดให้ทราบโดยเร็วนะครับ